คนอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะข้างบนอะไรเอ่ย ข้างบนนี่คือซีนของพี่ลูก พี่กำลังแอลศิลปินของพี่อยู่หนูตะโกนลงมาว่าหล่อมาก พี่ก็คือ ดับสนิทเลยตรงนี้สวัสดีบิวกิ้นจ้า
สวัสดีครับพี่อองสวัสดีครับ
จ้า รบกวนบิวกิ้นทักทายแขกเหรื่อด้านบนด้านล่างหน่อยหนึ่งลูก
สวัสดีทุกคนนะครับเมื่อกี้ ดูผ่านกล้องยังมีพี่ๆอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ทักทายเลยฝากทักทายทุกๆคนด้วยนะครับผม
โอ้ย
ทักทายพี่อ๋องด้วยนะครับพี่แทนสวัสดีครับผม
ครับ โอ้ยพ่อหนุ่ม เป็นเด็กดีมีมารยาทนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับทำไมล่ะก็ใช้เสียงนี้คุยกับผู้ชายอยู่แล้ว เป็นยังไงบ้างครับวันนี้รู้สึกไงบ้างกับการมางานของเราครับ
ตื่นเต้นครับแล้วก็สนุกมากเลยจริงๆแบบมีเพื่อนๆศิลปินแบบหลายคนแล้วก็หลายกลุ่มที่
จ้ะ ครับ
ติดตามอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ยังไม่เคยดู live show อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
ครับ
โหทุกคนเก่งกันมากๆอะไรเงี้ยครับผม
อืมซึ่งวันนี้เนี่ยมาในฐานะผู้เข้าชิงด้วย เป็น finalist ด้วย
ครับ
นะครับเอาใจช่วย
ขอบคุณมากครับผม
นะครับเดี๋ยวลุ้นกันขอเสียงกับบิวกิ้นด้วยคร
ขอบคุณครัับ
บ